การประเมินผู้บาดเจ็บกรณีรู้สึกตัว ผู้ช่วยเหลือสวมหน้ากากอนามัยและสวมถุงมือเพื่อป้องกันการติดเชื้อ
สถานการณ์ปลอดภัย
ก่อนเข้าช่วยเหลือให้แนะนำตัวและขออนุญาตประเมินการบาดเจ็บ
ชื่อวิไลพรนะคะ เป็นนักปฐมพยาบาล ผ่านการอบรมปฐมพยาบาลมาแล้วนะคะ ขออนุญาตประเมินอาการบาดเจ็บค่ะ
ซักถามเหตุการณ์และอาการบาดเจ็บ เช่น ชื่ออะไร เกิดอะไรขึ้น เจ็บที่ไหนบ้าง
ไม่ทราบชื่ออะไรคะ
เอ็มค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
หกล้มค่ะ
บาดเจ็บตรงไหนบ้างคะ ขออนุญาตประเมินการหายใจนะคะ
ตรวจการหายใจ หนึ่ง นาที สังเกตการหายใจที่ผิดปกติ เช่น หายใจเร็ว หายใจช้า หายใจตื้น หายใจลำบาก หายใจมีเสียงผิดปกติ หายใจแล้วรู้สึกเจ็บ เป็นต้น ตรวจชีพจร โดยใช้นิ้วจับชีพจรบริเวณข้อมือ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ชีพจรเต้นแรงหรือเบา ช้าหรือเร็ว
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สม่ำเสมอหรือไม่ จับเวลา หนึ่ง นาที ตรวจอุณหภูมิกาย
หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก
ผิวหนังซีดเย็น อาจมีการเสียเลือด
เจ็ด
ผิวหนังร้อน
แปดเก้าสิบ
แสดงว่ามีเลือดมาคั่งมาก
ญาตตรวจศีรษะนะคะ
ตรวจศีรษะ ใบหน้า สังเกตรอยฉีกขาด การบวม หรือยุบตัวของกะโหลกศีรษะ มีเลือดไหลออกมาหรือไม่ ตรวจหู จมูก ปาก สังเกตเลือดหรือของเหลวที่ไหลออกมา ตรวจคอ ให้ผู้บาดเจ็บหันคอ
จับตรงกลางค่ะ
สังเกตอาการขณะเคลื่อนไหวคอ
จับตรงคอ
ตรวจไหล่
ไหล่ขึ้นนะคะ
ให้ผู้บาดเจ็บขยับไหล่
ขึ้น
สังเกตความเจ็บปวด การเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ ตรวจทรวงอกและหน้าท้อง ให้ผู้บาดเจ็บหายใจเข้าออกลึกๆ
หายใจเข้าลึกๆนะคะ
สังเกตความเจ็บปวด
หายใจออกยาวๆ
การเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ
เข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ อันนี้ดูว่ามือที่แขนนะคะ
ตรวจแขนทีละข้าง ให้ผู้บาดเจ็บขยับแขนทีละข้างหมุนแขน
งอแขนค่ะ
งอแขน
อีกรอบหนึ่งค่ะ
สังเกตความเจ็บปวด การเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ
วางลงค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ กาง งอ ค่ะยก
ตรวจขาทีละข้าง ให้ผู้บาดเจ็บขยับนิ้วเท้า
กระดกไปค่ะ อีกรอบ
ข้อเท้า เท้า ยกและงอเข่า สังเกตความเจ็บปวด การเคลื่อนไหวที่ผิดปกติ